ท่านเป็นพระธรรมกิตติโตพรหมรังสี
ค่ะ
แล้วเมื่อปี 2395 นะพอปี 2397 เป็นพระเทพกวี
เป็นพระเทพค่ะ
เอ้าโดนแต่หนังสือเขียนว่าโดนเลื่อนขั้นจริงๆโดนลดชั้นยศนะ
อ่า อืม
มันจะมีพระราชนะฮะพระเทพ
พระเทพ
พระธรรมพระหิรัญพระสมเด็จและสมเด็จสังฆราชสูงสุดเลย
พระธรรม ค่ะ
ถ้าท่านเป็นพระธรรมลำดับต่อไปต้องเป็นพระหิรัญหรือพระสมเด็จเลย แสดงว่าอ๋อมีเหตุการณ์ที่ขัดเคืองใจรัชกาลที่4หรือเปล่าเพราะมันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ ประวัติสมเด็จพุทธจารย์โตเรารู้ว่าท่านเป็นเจ้าวาดวัดระฆังเมื่อปี 2395 ก็จริง
ค่ะ
แต่บันทึกที่ชัดเจนมีหลักฐานว่าท่านทำอะไรสร้างถาวรวัตถุตรงไหนเริ่มปี 2400 เท่านั้น
อืม
อ้าวแล้วปี 2395 2395 2399 อ่ะ
ก่อนหน้านั้นไปไหน ค่ะ
นี่แหละ จุดประเด็นที่มาเป็นพระวัดใหม่ปากบาง
อืม
แต่ไม่มีคนไปค้นประวัติมันมีอยู่แล้วแต่ไม่มีใครนึกเอะใจเอง
ค่ะ